ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบัญชาเปี่ยมหน้าไม้ครับ
สวัสดีครับท่านประธานทั้งสองท่านและนักธุรกิจทุกท่านผู้ร่ำรวยและมั่งคั่ง ครับผมไดมอนด์เจนะหรือจ่าเจ คือแปลงเกษตรแปลงแรกของผมมีทั้งหมดประมาณ 4-5 แปลงนะครับแปลงแรกนี่คือปาล์มครับปาล์ม อันนี้ปาล์มน้ำมันเนี่ยปลูกอยู่ที่ละหารทรายบุรีรัมย์อยู่ประมาณ40-47 ไร่หรือไงเนี่ยนี่คือต้นปาล์มประมาณ 8 ปีนะครับ ดิน ปัจจุบันเนี่ยดินในประเทศไทยเนี่ยที่เราทำการเกษตรเนี่ย มันไม่มีอินทรีย์สารแล้วดินที่ใช้ปลูก พืชผักหรือปลูก ต้นไม้ ทุกวันนี้ใช้แค่เกาะราก ใช้แค่พยุงรากและพยุงต้นให้อยู่ได้แค่นั้นเองไม่สามารถที่จะมีอินทรีย์สารในดินมาเลี้ยงพืชได้เพราะนั้น เกษตรกรต้องใช้ปุ๋ย นะครับใช้ปุ๋ย ถ้าไม่ใช้ปุ๋ย ไม่มีทางที่จะได้ผลผลิตออกมานะครับอันนี้ที่ผมจะให้ดูนะครับเลื่อนไปอีกนิดครับเลื่อนไปอีกนิด เลื่อนกลับมาครับเลื่อนกลับมาครับขอบคุณมากครับเลื่อนกลับมาที่ปาล์มให้ยังไม่จบ ปาล์ม ผม ปีหนึ่งเนี่ยจะใช้ปุ๋ยเคมี ไร่ละ10 กระสอบ ไร่ละ10 กระสอบเพราะนั้น40 ไร่ก็จะใช้ ประมาณ40 กระสอบนะครับ2 ครั้ง แล้วใช้ ปุ๋ย ชีวภาพก็คือมูลสัตว์ มูลวัวเนี่ย ไร่ต่อไร่เนี่ยที่ใช้อยู่ก็ อยู่ประมาณ2 ตันต่อไร่นะครับที่ใช้อยู่เดิมนะครับเดิมแล้วก็ฉีดสารเสริมประสิทธิภาพพืช ผมใช้มาตั้งแต่ตัวเดิมนะครับไม่ใช่ตัวนี้ถ้าตัวนี้มันเพิ่งออกมาได้เดือนกว่าๆใช้มาตั้งแต่ตัวเดิม ที่บริษัทเราออกเพราะตอนนั้นซื้อไปเยอะมากเป็น center ก็ยังใช้อยู่นะครับแล้วตอนนี้ใช้เปลี่ยนมาใช้เป็นซุปเปอร์ไมโครมิกแล้วเพิ่งฉีดไปได้1 ครั้งนะครับ ที่เห็นลูกปาล์มเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าปาล์มไม่สมบูรณ์ ปาล์มไม่สมบูรณ์ดูง่ายครับฤดูกาลนี้ หน้านี้ฤดูนี้ปาล์มจะไม่สมบูรณ์ครับราคาถึงแพงเพราะผลผลิตออกมาน้อยราคาตอนนี้ก็อยู่ที่3.80 บาท นะครับปาล์มไม่สมบูรณ์ดูง่ายนิดเดียวครับมันจะมีหนามออกมาจากเนี่ยฮะจากทลายมันเนี่ยเขาเรียกทลายปาล์ม ปาล์มพวกนี้อันนี้สมบูรณ์นี่อย่างนี้สมบูรณ์ไม่มีหนามนะครับเนี่ยอย่างนี้สมบูรณ์หนามก็จะน้อยนะครับหนามมันจะน้อย ปาล์มที่ผมเคยได้สูงสุดหลังจากที่ใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืชทั้งตัวเดิมนั่นนะครับเคยได้ทลายหนึ่งเนี่ยโตสุดที่ชั่งได้เนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ28 กิโล 1 ทลายนะครับ28 กิโล แต่ถ้าฤดูกาลเนี้ยอย่างที่ผมเอามาโชว์อยู่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหมฮะที่บูธที่ไร่จ่าเจเนี่ย อันนี้อยู่ประมาณ ไม่ใช่ประมาณหรอกช่างวันนั้นได้19 กิโล แต่ตอนนี้มาโชว์หลายวันสงสัยจะเหลือประมาณ11 กิโลแล้วเพราะมันแห้งไปหมดแล้ว นะครับ ถามว่ามันได้ผลดีไหมดีดีมากๆและตอนนี้ผม ลดเหลือ ใช้ปุ๋ยเคมี เหลืออยู่แค่ครั้งเดียว ปีหนึ่งนะครับใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยเคมีครั้งเดียว แต่ฉีดสารเสริมประสิทธิภาพพืช นะครับฉีดตัวเดิมไปหนึ่งครั้งเพราะตอนนั้นเราต้องฉีดต้องเร่งฉีดตอนหน้าฝน ฉีดไปหนึ่งครั้งแล้วก็มาฉีดตัวนี้ไปเมื่อน่าจะประมาณสัก3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะฉีดไปแล้ว มันได้ผลมากเลยครับใบจะเขียวใบปาล์มถ้าสมบูรณ์เราจะดูง่ายครับใบปาล์มสมบูรณ์เนี่ยใบตอนกลางวันใบมันจะไม่พลิกใบมันจะสละสลวยสวยเป็นมันออกมันดำอยู่อย่างนั้นเลยถ้าใบปาล์มที่ไม่ได้สารเสริมประสิทธิภาพพืชเนี่ยนะ มันก็พอกลางวันมันจะพลิก คือมันโทรมอะนะครับและอีกอย่างหนึ่งรากของปาล์มจะเป็นรากที่หากินเยอะมากหากินแบบโอ้โหหากินแบบเราเจาะไปตรงไหนก็เจอรากเพราะนั้นเวลาฉีดอ่ะเราฉีดใบแล้วเราก็ถ้าเหลือเราก็มา ฉีดตามโคนต้นนะครับ อ่ะต่อไปครับ อันนี้มันสำปะหลังครับ มันสำปะหลังที่ละหารทรายเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็น1,089เขาเรียก89จะหงิกหมดทั้งจังหวัดเลยครับ หงิกหมดเลยครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ยแต่หลังจากผมฉีด ซุปเปอร์ไมโครมิกไปแค่ครั้งเดียวตอนที่บริษัทออกได้3 วัน 4 วันผมเอาฉีดพ่นดูที่ฮะเนี่ย นี่1,089นะครับ ฉีดไปแค่10 วัน9 หรือ 10 วันตอนที่ไปถ่ายทำเนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้คุณนายนะครับเขาไม่เคยฉีดหรอกเขาไปดูเฉยๆนะฮะ นี่ครับเนี่ยฮะซึ่งทำไมมันเป็นอย่างนั้นเพราะมันเนี่ยเราจะฉีดตอนที่น้ำค้างมันเปียกๆมันสำปะหลังนะครับ1 ไร่1 ไร่นะครับ เราจะฉีดอยู่ที่20 ลิตร20 ลิตรฉีดพ่นสารไมโครมิกเนี่ยนะครับ20 ลิตรเนี่ยใส่ไมโครมิกเข้าไป4 ช้อน 4 ช้อนปาดนะครับแล้วสูงจากต้นมันเนี่ยยกหัวพ่นเนี่ยสูงเนี่ย3 ฟุต หรือ90 เซนนะครับถ้าจี้มากผมลองดูแล้วเหลืองทั้งต้นแต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่เกิน5 วันฟื้น เพราะนั้นเราจะต้องศึกษามันมีบอกข้างกล่องแล้วว่าทำยังไงแต่เทคนิคก็คือเราพ่นให้เป็นละอองมากที่สุดและเร็วที่สุด เดินให้ได้1 ไร่ครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้ละใช้โดรนละนะครับมันสำปะหลัง พื้นที่เดียวกัน ผมไปทดลองทำแปลงสาธิต5 ไร่ 5 ไร่ก กับไร่ข้างๆนะที่รอบบริเวณที่เขาปลูกเหมือนกันเนี่ย5 ไร่ของเขาได้ไร่ละ5 ตันแต่ของผมฉีด สารเสริมประสิทธิภาพพืชของยูมิพลัสตั้งแต่ตัวเดิมมาจนถึงเนี่ยนะ8 ตันครับ8 ตันครับ นะครับไปต่อครับไปต่อครับ นะครับอันนี้ทุเรียน พืชเศรษฐกิจที่ผมลงเป็นตัวเกือบตัวสุดท้ายตอนนี้ละที่ลงไว้นี่ครับทุเรียนอันนี้ผมไม่ได้เอา before มันจะมีต้นไหนนะที่เป็น before นะครับต้นนี้ฮะต้นนี้เป็น before นี่ทุเรียนนี่ทุเรียนผมปีเดียวเองนะครับ เดียวเองครับทุเรียน20 ไร่ แต่ยังปลูกไม่ครบนะ ยังลงไปเรื่อยๆนี่20 ไร่นี่ before นะครับตอนนี้ แล้วนี่คือ after ครับนี่ต้นเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย คือมันออกมาเหลืองเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยผมฉีดก่อนเอามาเนี่ย7 วันเอง รุ่นเดียวกับที่วางอยู่ข้างล่างอ่ะข้างล่างเนี่ยผมไม่ได้ฉีดเพราะผมจะเอามาโชว์ที่นี่นี่ฉีด7 วันเอามามันทอดยอดออกทุเรียนเห็นสีน้ำตาลอย่างนี้เข้มๆอย่างนี้นะครับนี่คือสมบูรณ์ครับ ทุเรียนยอดจะไม่เขียวครับถ้ายอดเขียวนั่นคือมันไม่แตกยอดทุเรียนมันจะทอดยอดออกมาเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วทุเรียนเนี่ย มันแปลกนิดหนึ่งมันเป็นพืชที่ ต้องอนุบาลเหมือนเด็กอ่ะ2 ปีแรกเนี่ยโอ้โหลำบากมากต้องดูแลอย่างดีแสงก็ แสงนะครับแสงแดดต้องไม่เกิน นะครับไม่เกิน 40% นะครับต้องใช้สแลนต้องใช้ต่างๆแล้วปลูกนี่ต้องปลูกให้เหนือพื้นด้วย ทุเรียนนะครับทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำมาก แต่ไม่ชอบให้ขังไม่ชอบแฉะเราต้องรดน้ำทุก3 วันรดวันหนึ่งก็ประมาณ30 นาที30 นาทีโดยใช้สปริงเกอร์นะครับทุเรียนไม่ชอบให้เอาสายยางไปพ่นหรือไปฉีดมันไม่ชอบมันชอบสปริงเกอร์นะครับและทุเรียนต้นโตแล้วเนี่ย ทุเรียนสังเกตได้พอเริ่มโตเนี่ยถ้ามันหยุดชะงักหรือว่าไม่เจริญเติบโตหมายความว่ามันเกิดเชื้อราที่ราก รากทุเรียนพอเกิดเชื้อราเนี่ยมันจะเป็นปมเป็นขมวดเป็นปมทำให้มันรับออกซิเจนในดินไม่ได้ทำให้มันดูดซึมอาหารไม่ได้เราก็ต้องใช้สารเสริมพวกนี้ไปช่วยมัน ฉีดให้มันดื่มให้มันกินสารอาหารทางใบแล้วมันจะลงไปเลี้ยงลำต้นลงไปเลี้ยงรากพอรากมันแข็งแรงมันก็เริ่มคลายปมแล้วมันก็หาสารอาหารของมันได้ครับอันนี้ทุเรียนนะครับ อ่ะต่อไปครับต่อไป ครับ นี่ยางพาราครับยางพาราตรงนี้20 ไร่มั้งน่าจะใช่เนี่ยยางพาราเนี่ยปลูกมา18 ปี เนี่ยตรงเนี้ยต้นเดียวกันเนี่ยเริ่ม ปีที่18เริ่มหน้าตายครับ หน้าตายคือกรีดไม่ได้มันจะเป็นปมเป็นหน้ามันจะแตกระแหงแล้วเป็นปมเป็นด้านๆอ่ะ นะครับไม่มันในเมื่อมันไม่ได้ผมก็เอานี่เลยตัวเนี้ยแล้วกรีดแล้วตอนนี้ตอนที่ออกใหม่ๆวันที่เอาไป3วันแรกที่ซื้อไปจากบริษัทอ่ะ ฉีดพ่นโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าทั่วไปอย่างเนี้ยใช้20ลิตรต่อ4ช้อนแต่ผมเพิ่มเป็น6ช้อน 6ช้อนเพราะมันไม่โดนใบแน่นอนผมไม่สามารถไปเดินบนยอดมันได้ผมก็ฉีดเข้มข้นเลยเนี่ยฉีดตรงเนี้ยฉีดตรงหน้ายางเนี่ย ฉีดตามหน้ายางเนี่ยนะฉีดให้มันไหลให้มันชุ่มทั้งลำต้นเนี่ยเสร็จแล้ว เราก็มาพ่นพอฉีดหน้ามันชุ่มเสร็จแล้วตำเนี้ยตำรอบๆบริเวณต้นมันเนี่ยมันจะมีรากขึ้นมาเพื่อเอาออกซิเจนก็ดีหรือว่า อินทรีย์สารที่มันไหลมากับน้ำกับอะไรที่เวลาฝนตกอะไรนะแล้วก็มันจะมีเราใส่พวก ขี้วัวเราจะใส่เป็นกระสอบมันก็จะขึ้นมากินมองเห็นเลยแล้วก็จะฉีดตรงนั้นนะให้มันชุ่มฉ่ำอ่ะ15 วันครับออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นี่15 วันครับ นี่ฮะดูหน้าตาเจ้าของสวนเนี่ยดีใจไหม เนี่ยเต็มเขาเรียกจอกเต็มจอกอ่ะ กรีดนะครับเต็มจอกนี่คือ4มีดแค่นั้นเองนะ ปกติแล้วจอกหนึ่งเนี่ยถ้ามันไม่สมบูรณ์เนี่ยใช้เวลาทั้งหมด7มีด7มีดตัด7มีดถึงจะได้เต็มจอกแต่นี่แค่4มีดครับ4มีดหมายความว่า4ครั้ง4คืนอ่ะ4คืนอ่ะได้เต็มจอกเลยครับ ปรบมือให้กับซุปเปอร์ไมโครมิกด้วยครับอ่ะถัดไปครับถัดไปครับมีอีกไหม มีอีกไหม นี่ตัวนี้ก็ภูมิใจภูมิใจอย่างยิ่งเลยอันนี้กระชายครับ กระชายนี่กระชายอันนี้กระเทยที่ผมเอามาโชว์เห็นไหมกระชายเป็นพืชที่ใบมันไม่ชุ่มน้ำอ่ะ มันไม่ชุ่มน้ำแล้วกระชายจำเป็นต้องใช้น้ำเยอะ พอใช้น้ำเยอะใบมันไม่ชุ่มน้ำใช่ไหม ถ้าใช้กระชายเนี่ยผมวันนั้นผมลองอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ย20 ลิตรต่อ4ช้อนนะแล้วผมฉีด3ฟุต ใบมันเริ่มมีปฏิกิริยาว่ารับไม่ไหวผมรีบโทรไปบอกที่ไร่เลยว่าให้ใช้แค่2ช้อน2ช้อนแล้วฉีดให้เร็วเนี่ยครับเนี่ย นี่หลังฉีดนะครับเนี่ย คนงานเนี่ยฉีดอะดูดิ มันงามขนาดนี้เลยแล้วโทษนะฮะขุดรากดูเดี๋ยวหลังจากจบแล้วตรงนั้นนะผมให้เลยใครไปขุดรากไปดูเอาไปกินสดๆยังได้เลยหัวใหญ่มาก นะครับหมายความว่าอันนี้หมดละหมายความว่าสารเสริมประสิทธิภาพพืชไมโครมิกอยู่ที่ไหนครับท่านผู้ช่วยขอนิดนึงไมโครมิกของเราเนี่ย มันมี4ปอในกล่องเนี้ย ประโยชน์ของมันคือมันช่วยให้พืชได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไนโตรเจนที่พืชต้องการนักหนาเนี่ยรากมันที่มันไปเนี่ยมันไปหาไนโตรเจนเนี่ยในเนี้ยมันมีแบบโอ้โหสุดยอดเลย ประโยชน์ของมันนะมันช่วยให้พืชได้สารอาหารได้ครบและเติบโตเร็วนะครับประโยชน์ประหยัดยังไงก็จากเคยใช้ปุ๋ยเคมี2 ครั้ง เหลือครั้งเดียว แล้วไอเนี่ย1กระสอบของมันเนี่ย50 ช้อนเนี่ยนะ เราใช้แค่ ไร่หนึ่งเราใช้แค่4 ช้อนเนี่ย แล้วคิดดู40 ไร่มันใช้แค่ 2-3 ซองเองอะ 2-3 กระสอบที่อยู่ในนี้เองอะ มันประหยัดไหมอะ ประหยัดนะปลอดให้ด้วยครับ อีกปอหนึ่งคือปลอดภัย ปลอดภัยเนี่ยพ่นเนี่ยนั่นท่านนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ผสมแล้วฉีด สตาร์ทเครื่องแล้วฉีดพ่นเลยถ้าคอมเมนต์ว่าทำไมจ่าไม่ปิดจมูกมันอันตรายนะไม่มีทางอันตรายจนยืนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะโตได้ก็เพราะไอ้เนี่ยนะ เพราะอะไรนะฮะ มันฉีดเช้ายาวเย็นน่ะ เอาผมไม่ได้โม้ผมลองแล้วผักบุ้งจีนน่ะมันโตเร็วใช่ไหม ผมปลูกได้5 วันเนี่ยผมเอาตอนเช้าผมเอาตลับเม็ดวัดไว้ เสร็จแล้วผมก็พ่นด้วยซุปเปอร์ไมโครมิกอะ เย็นพอเย็นมาวัดมันเพิ่มขึ้นมาอีก3 เซนครับ อย่าว่าจ่าโม้ไปทำที่บ้านเลยเดี๋ยวไปซื้อเม็ดผักบุ้งที่ร้านผมมีขายไปซื้อเลย ทุกคนเลยซื้อแล้วไปเพาะ แล้วทำเนี่ยถ้าไม่ได้อย่างนั้นนะตัดคอจ่าได้เลย นะมันไวอ่ะ คือประโยชน์มันดีมากและเปรียบเทียบได้เปรียบเทียบก็คือ before ยังไง มันโทรมมันไม่แข็งแรงใช่ไหมครับอย่างที่น้องก็บอกข้าวไม่แข็งแรงอ่ะข้าวเนี่ยนะข้าวทุกวันเนี่ยดินที่มันอยู่เนี่ยขี้โคลนที่มันอยู่เนี่ยใช้เกาะรากข้าวกันนั่นแหละถ้าคุณไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยนะไม่มีทางได้กินข้าวครับข้าวไม่มีการออกรวงออกเม็ดครับ เพราะมันไม่มีอินทรีย์สารอะไรแล้ว นะครับเหมือนอย่างสโลแกนเขาว่าชาวนาทุกวันนี้ทำนาปีก็เหลือแต่หนี้กับซังพอทำนาปังก็เหลือแต่ซังกับหนี้